สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีตั้งนาฬิกานะครับ ตั้งนาฬิกาก็คือกด กดตรงโหมด แช่ประมาณ สาม วินาทีครับ ให้มันขึ้นกระพริบปุ๊บ เสร็จปุ๊บ กดตรง adjust ครับ adjust นาทีเนี่ยครับ สมมุติว่าตั้ง ห้าสิบ ตรงนาทีแล้วก็เลื่อนปุ๊บ อันนี้เป็นชั่วโมง สมมุติว่า สองทุ่มนะครับ เป็น ยี่สิบ ก็เลื่อนหาครับ ต่อไปก็กดตรงโหมดอีกทีหนึ่งปุ๊บ โหมดจะเป็นเลือกว่าจะตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า สิบสอง ชั่วโมง ก็ถ้าจะถ้าจะตั้ง สิบสอง ชั่วโมงก็กด adjust ครับ adjust ก็ยี่อันนี้จะตั้งเป็น ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ ดูง่าย เสร็จปุ๊บ สองทุ่ม สิบเจ็ด นาที กดอีกรอบหนึ่งก็คือกดโหมดอีกรอบหนึ่งจะเป็นเดือนครับ เดือน สิบเอ็ด เดือนเสร็จปุ๊บ สมมุติว่าเป็นเดือน สิบสอง สิบสอง ก็ได้ครับ ก็กดโหมดอีกทีหนึ่งก็เป็น อันนี้เป็นวันที่ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด อ่า สมมุติวันที่ สิบเก้า แล้วครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดโหมดอีกทีหนึ่งปุ๊บ ก็จะกลับมาหน้าเดิมครับ เป็นอันนี้เป็นนาฬิกา สี่ทุ่มห้าสิบเอ็ดครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ